สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับแก้วค่ะ
ได้ค่ะ
ในช่องพี่น้องรีวิว
พี่น้องรีวิวเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูของหวานก่อนเคอร์ฟิวกันนะคะ ไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวเราจะไปร้านไหนกันนะคะก้อย
บัวลอยแม่เลื่อนค่ะของดี
นี่ใช่ร้านที่ดังที่สุดในหาดใหญ่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินบัวลอยแม่เลื่อนกันนะคะ
ตอนนี้นะคะมันไม่มีอ๋อให้นั่งทานที่ร้านนะคะ มีแบบ Delivery แล้วก็มีแบบซื้อกลับบ้านค่ะ
เอาอะไรดีคะ
ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องล้างแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ แล้วก็มาเขียนนะคะ เมนูนะคะ
ของเราเอา
รออะไร
เอาอะไร เอาเอาก่อนนะ
บัวลอยน้ำขิงแล้ว
เอา ของเราเอาบัวลอยธรรมดา บัวลอยกะทิใส่ไข่นกกระทา เอานี้ขายยังไงคะ ชุดละสามสิบ อันนี้คือ
我的仙女是你，我爱的唯一，还带着雨，而我，我只会爱你。窗外下着大雨，你没看我，而我没看雨。而我没看雨。我的仙女
นี่ค่ะ ลูกชิ้นร้านบัวลอยแม่เลื่อน
是你，
เดี๋ยวเราจะมาชิมดูกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า
是你，我爱的唯一，还带着雨，而我，
ไม่รู้เรื่องแป๊บนึงก่อนนะคะ
我只会爱你。窗外下着大雨，
ไปสลับ
你没看我，而我没看雨。我的仙女是你，
น้ำจิ้มโอเคกำลังดีสำหรับคนที่กินรสชาติแบบเปรี้ยวๆไม่เผ็ดมากจนเกินไป กินได้หมดเลยที่สำคัญผักซอยบางยิบเลยเคี้ยวง่ายค่ะ
想你我无法入睡。我的仙女是你，能让我
และเราก็ได้มาแล้วนะคะ บัวลอยแม่เลื่อนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราสั่งไปสองอย่างนะ ก็คือบัวลอยน้ำขิงนะคะ ของแก้ม แล้วก็มีบัวลอยไข่หวานของน้องก้อยนะคะ เดี๋ยวมันกินไม่ได้นะคะ ที่ร้านเราก็เลยซื้อกินกลับบ้านแล้วเขาก็มีใส่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้มาให้นะคะ เพื่อความร้อนนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาแกะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาชิม
ดูกันนะคะ
ที่นี่เป็นร้านบัวลอยต้นๆของหาดใหญ่หาดใหญ่เลยนะคะ
ของก้อยเป็นบัวลอยน้ำกะทิ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูนะ
อันนั้นสูตรดั้งเดิมนะคะ
ร้อนอ่ะ
อร่อยไหมเหมือนเดิม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ของเรามันลูกใหญ่อะมันร้อนอะ อืม ร้อนอะ อืมเนี่ยค่ะ เป็นไส้ อะไรนะวะงาดำอร่อย แล้วเดี๋ยวเราจะซดน้ำขิงให้ดูนะคะ อืม ร้อนค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับพวกเราพี่น้องรีวิวใน อี พี หน้านะคะไปวันนี้สำหรับวันนี้
โอเคจบ